จ้า นี่กะอันนั้นเนาะจะเอาอัดถุงเข้าไหมละ วัดวันจันทร์ละมือ กะมีได้หลายก็ดอเนาะแปลว่ามันขายไปได้แล้ว ได้ประมาณเจ้าว่าห้องอยู่แล้ว30 โลกะ ผู้ว่าจะได้ไว้ก้อนๆนั่นกะเฮอเอาไว้เฮอกะยังละเอาไว้เฮออยู่ แต่ผู้เลยจะได้กะขึ้นมาลาดเอาอยู่ตลาดวันจันทร์มื้ออื่นเด้อ เขาใหม่นี่ละเขาสารเขาใหม่ โล35 3 โล 100ขึ้นมาลาดเอาได้หมดเขาแค่นี้แบบนี้นะ เขานะ อันนั้นก็ขึ้นมาลาดวันจันทร์นี่ละย่อมประมาณ30 กว่าโลได้หอดบ่ จ้าอัดถุงไว้มื้อเช้าละขึ้นไปตลาด วันจันทร์นี่ละเด้อ ข้าวใหม่เด้อจ้าข้าวใหม่เด้อ โล35 3 โล 100หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วได้ ของน่าเอาไปหายเป็นข้าวเปื้อ เพราะว่ามันไม่ได้เวลามือละ มันเอามือเนี้ยผม ผู้ผ้ามือกันเนี้ย การจะเอ็นอย่างอื่น ได้บ้างออดเอา30 กว่าโลนี่ละ หมด <laughs> หมดตอนนี้ เอาไปขายข้าวเปื้อหมดแล้ว ก็เลยจะได้แล้วขึ้นมาลาดเอา สาวันจันทร์นี่ละ
เออกว่าไป
เร็ว 35 3 โล 100ประมาณนี้ละ ก็ไม่ จะ แห้งคักเนาะซุ่มนี้จนไม่ได้อันนั้น จนไม่ได้มิดโม่เลย ก็เลยจะได้กันขึ้นมารับเอาเด้อมื้ออื่นเช้าเด้อ อยู่วันจันทร์นี่นะวันพฤหัสบดีนี้ อัดถุงไว้ก่อนมื้ออื่นตื่นมาแล้วขึ้นแต่เช้า
ไปโต้ไปอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปตายเฮ้อแล้วไปตัดเอาฝ้ายอย่างนั้นละเพชร
ผู้เลยต้องการให้มาลัดเอาเด้อ ตอนเช้าละ เองให้ไปก่อนนั่นละ เดี๋ยวนั้นเอ็ดอัดถุงละโลละโลโล35 3 โล 100เอ็ดแบบอันนั้น
เปิดละตีแหลมว้าวบ่ตีเดียวบ่ หน้าเอ็ดหนัวอันอายก็ไม่ได้จักหนีเด้ หัว
ยะเอ้ย ยะเอ้ย
ห้องหา
ง่าเอ้ยคักเอ้ยแหนกะดอ
ว่าไง
เอ้ยเพลคักกะดักกะดอ
เอ้หนู
<laughs> จะซอยบ่พ่อค้าน้อยบ่อันนี้กะ พ่อค้าขายได้พ่อค้าเอ้ย พ่อค้าน้อยขายได้ ขายเข้ามีเป็นผู้ดอกบ่เฮ้ยบ่ อันนั้นไว้เนาะ ฮัดไว้ แหน่แหน่ โอ้ยเนาะ <laughs> บนไปทางเลยเด้